สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งพ่อเพิ่นยามต้อนเนาะพี่น้อง ฝนตกรินเนาะมื้อนี้เนาะ ตกแฮงเติบเนาะพี่น้อง ตกแต่คืนนี้ น้ำห้วยก็หลาย น้ำฮ่องก็หลายเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะว่าสิได้ปลาหรือบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าปลามันบ่ทันลงเนาะพี่น้อง โอ้ย มากางคันจ่องเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นยามกับบ่าวปองเนาะพี่น้อง คันยามคนเดียวมันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย น้ำมันแฮง ทึงมันบ่แผ่เนาะ เนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ถือซ้ำไปใส่เด้อพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะ ต้อนกะวางนะเนาะพี่น้อง น้ำฮ่องหลายเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บอยู่เถียงเนาะพี่น้อง เอาใส่กระสอบไปเลือกอยู่เถียงพู้นเลยเนาะ โอ้ ฝนตกเนาะพี่น้อง ตรงนี้ก็ลงใส่บางฮ่องเนาะ เดี๋ยวสิไปเลือกปลาอยู่เถียงเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ปลาก็ได้ ออกมาก็มีแต่ใบตอง ปลาลดแล้ว ได้ปลาข่อ ใบไม้หลายกับหง่าไม้มันไหลเข้าไปเนาะ สุกลงไป ฝนตก บ่าวปองไปส่งเก็บยังอีกเนาะพี่น้อง ในกระสอบนี่เนาะ เออ ตัวใหญ่ดีเนาะ ปิ้งเอือบเกลือหลายๆ นะ นั่งแซ่บเลยนี่ บางคนเพิ่นมักเนาะ ปลาเข็งเนาะ อ้าว เจ็บเด้อค่ะ อุ้ย ปลาข่อ <laughs> ให้บ่าวปองเก็บ
แซ่บบ่ปลาซิว
มันน้อยเดียวหนึ่ง เอาให้ไก่อยู่ปอง เอาแต่ปลาใหญ่นะ มันบ่ได้หลายเด้นี่ หรือสิเอาติ
มันอยู่กับหลายหั้นแหละ
เสออกไปแม่มา อย่าซอเด้อ เบิ่งเบิ่ง เส มาก็อันนั้นเนาะ ไก่มันถามากินอยู่พุ้น นะพี่น้อง ขอเบิ่งปลาข่อนี่เด้อ <coughs> น่ะเด้ นั่นน่ะ ทางขาจอกนะ
ไปเหาะไปไวแท้
ปลาข่อนะพี่น้อง ปลาซิวอันนั้น นี่ๆๆ เดือๆ นี่กะปูยังแม่ เอ้ย เอาไป แม่ เจ้าอย่าขีดมาทางนี้เด้อ อีแม่นะ บอกว่าอย่าขีดมาทางนี้ ยังขีดมาใส่เฮาอยู่
สิขีดใส่มึง มันก็ขีดนี่
จัดการมันนะแม่ แม่ อย่าให้มันไปเด้อ ย่าน เอ้ย เฮาบ่เก็บเด้อนะ น่ะเด้นะ
เก็บหยัง มันบ่ได้อยู่ในน้ำ ก็เรียกเบิ่งเอา
ห่วย หัวย่าน
เสียมมา เสียมมาทับมัน
พักแล้วจ้ะนะ
เอามา เสียมมา
ปลาเสียม ปิงพี่น้องเอ้ย ตาย่านแฮง เก็บ มันก็เอ้ย จะกินหยัง อยากแกล้งมาข่อยสินะ ย่านนี่ มันก็ตกใจอยู่ โอ้ย นี่นี่นี่ ปลาข่อน้อยนี่
ลงมาเบิดเลย
มีหยังเด้
นี่ก็ได้
ปลาน้อย มีแต่ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย
ปลาก็ลงเบิด
ปลาใหญ่คือบ่มีว่าปลาขาวสุดก่อนนะ ปลากระไลมันเนาะแม่เนาะ
โอ้ย ปลาขาว
มันกลางเว็นอีกว่าแม่ปลาขาวนะ ปลาซิวปลาหยัง
ของดึกขึ้นมา
ลูกปลา
เนี่ยก็กลางคันจอกบักใหญ่หนึ่งบัง
ลูกปลา
ปลาหยังตัวนี้
ปลาดุกเขาสอน อันนี้ท่านหักและสอนออกจากนี้
มากันหักเด้อ
ตัวตายก็มี
ปลาดุก
สอนกระแตเบิดรู้สมปีบ่มันไปมันปลาก็ได้ มันตายแล้วนี่
ยามใด
เขาจุดคาบสอนตัวนั้น
ยามใดก็
มันฝากเฮ็ดมันก็ ไปพยายามอีกก่อน เพราะมันถึงมันบ่ทันหลายนี่ ปลาซิวกำลังลง
มาเก็บ
เอา
เก็บก่อน เดี๋ยวสิเก็บอีกนะพี่น้อง พอเพิ่นยังสิไปยามอีกเนาะ อาจจะเลาะคืนไปอีกเลยนี่ มันเป็นยังไงคือเป็นสีนั้น
ตาย
มันจนเหลือง ปลาดุกเหลือง
มันนั่น เขาสอนมันอั้นกัน
เบิ่งแล้วก็เป็นสีแดง
ปลาเอียนเนาะ
ปลาขอ ปลาขอบ่ใหญ่ ปลาก็มีแต่ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาอะไรก็บ่ได้หลายดอก บัดหน้ามันบกลง ผมว่าแม่มันจะสิลงมาเนี่ย แม่นบ่แม่ มันลงก่อนแล้วบ่จังเนาะ
เนี่ย
ปลาลงเลยจ้ะ
มันลงหลายแล้วเช้านี่นะ ตอนที่ว่ามัน
เลือกปลาซิวนะพี่น้อง ใช้ได้ละเอียดนะแม่ ปลาเค็งนี่ใส่เถอะ ตาบ่
เอียนอัว
เอียนนะ
อีแม่ อัวไปแล้ว อัว เอิ้นเอียนว่าอัว เจาะแขนเจาะ
ทำชีวิตแม่จ้ะ
ปลาซิว
ปลาแดกยังบ่ได้จักปุกซ้ำเนาะ ที่แล้วยังว่าได้ปุกใหญ่เนาะ
ปุกน้อย
กินเป็นปีเนาะ
อยู่เฮือน
เป็นทางใหญ่เลย
ปุกน้อย
ปุกไม่เต็มแล้วบ่
ปลายังบ่ได้ตัก ปลาใส่เต็มเลย
ปลาซิวพี่น้อง เนาะ ปลาขอก็ยังบ่ได้เต็ม แต่เบิ่งเนาะ พยายามอยู่มัน
เจ๊เด้
ไก่เย็นบ่ให้ไก่เบิดเปลี่ยนตายแล้ว เอาไปโกยลูก
ตายจะไปก่อน
ปลายังไง อยู่ อยู่ ฮัก ฮักบ่บัดนี้บ่
จับหางมันนี่มา บ่ฮักก็เลือกใส่นี่ เอานี่
อย่าฮัก มันก็สิฮักนี่
รวมใส่กระตาลูก
ฮักบ่ได้บ่แข็ง
ส่วนใส่กระตาลูก ฮักมันดอก มันตักมือ
ผมอะ
ลงไปในกระตา
ฮักบัดนี้จะ นี่ ยามมาใหม่เนาะพี่น้อง ตัวนี้บ่ทันได้เลือกแล้ว
มันบ่อยากได้
มันเลือกเอาเลย เฮ็ดปลาแดกเก็บเอา
ได้ยัง
ก็ลืมโทรบอกซะ ขึ้นไปเมื่อกี้ก็ได้
บ่เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่พี้ แล้วก็เมือกินเนี่ยมาซอยกัน
เฮ็ด ยังเฮ็ดบ่เป็น
มาเลือก
ไป ไปจากนอนแล้วขึ้นนอนเองเด้อบัดนี้เด้อ ลงก็เป็นแล้วเด้อ ขึ้นนอนเองลูก
ลงคืน
ปลาซิวเนาะพี่น้อง
หมูขางนั่นขางนี่
ปลาโข
เขามีแต่หาง
ยังตัวนี้บ่ทันได้เลือกเนาะ น้องไป ไปฟ้าตกอู
ตกมาไหลลงตามหุบ
พี่น้อง พี่น้องเฮาก็เลือกแล้วก็บ่ได้เบิดคักดอกพี่น้องเอ้ย ให้ไก่นำตัวมันน้อยเนาะ นี่เนาะ ปลาใหญ่ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง นี่ปลาข่อกับคังแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพี่น้องปลาข่อ
มันปลาขาวเนาะ มั่ว บ่เห็นคัก อันนี้ยังบ่ได้เลือกเบิด อันนี้ปลาซิว
ไม่ว่าเอาหยังเอา
ปลาข่อปลาดุกเนาะพี่น้อง หางยั่วๆ
มันเสียขี้ตัวนี้เลย แม่เพิ่นสิข้านเฮ็ดปลาแดกเนาะพี่น้อง ปลาเค็งเอี่ยนก็หลายหลายเนาะ
ถ่าย
เอาไปปล่อยเนาะแม่เนาะ แม่เนาะ
ถ่ายทางขาง มันจะตามผ้ากับหัวเข่า
โอ้ย อันใดนี่นะแม่
ตามผ้ากับหัวเข่าเนาะ
โอ้
อันนี้ใส่ขี้ปลา
อ๋
อ ปลาเค็งตัวนี้ มันดีด บ่ได้ถอกน้ำออกมันเบิดนะ ปลาซิวลูกล่างๆ อยู่ <laughs> ยังบ่ได้เลือกเบิด
แต่สิมาเลือก <coughs> คันคอ
ปลามน เฮ็ดปลาแดก เลือกปลาซิวก่อน
น้องมีกา มันบ่ได้เลือกซ้ำเนาะ น้องปายเพิ่นตื่นแล้วก็เลยขึ้นมาน้องปายเนาะพี่น้อง <laughs> ตื่นแล้วก็ลงจากอู่เองพี่น้อง ไคแต่เพิ่นบ่ตกเถียงเนาะ ของเพิ่นไปเป็นแหละ ถูจ้าดูลูก ถูย่ามาเลย <coughs> เป็นหวัดเป็นไอเนาะ ยังบ่เซา แม่เพิ่นเลือกเนาะพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ